ตอน กาโมกาโมกามง มือขวา มือซ้าย ขาซ้าย
ขาขวา ขาขวา มือซ้าย ขาขวา มือขวา ขาซ้าย
มือขวา
ขาซ้าย มือขวา ขาซ้าย มือขวา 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 ขาซ้าย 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 มือขวา ขาซ้าย ขาซ้าย ขาขวา
ทำได้ดีมากเลยค่ะ
ปาจิคุริเก่งจังเลย
ปฏิคุริเก่งจังเลย สมกับเป็นเจ้าแห่งผู้พิชิตเกมนะครับ
เครื่องนี้ชื่อดอกไม้เต้นรำน่ะเป็นเกมที่ฮิตอยู่ในตอนนี้
ฉันอยากได้ไอ้นี่บ้างจังเลย
จะได้เอาไปไว้เล่นที่บ้านนะครับอย่าเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้เลย
จริงสิ ต่อไปเอานี่นะเคียวโระจังลองเล่นดูมา เคียวโระจังหัวเราะอะไรเหรอ
เจ้านี่มันน่ารักดีจังเลย
นั่นอะไรอ่ะ
กาโมกาโมกามงน่ะ
กะโมกะโมกะมงเหรอ
นี่ไงมันเดินตามได้ด้วยนะพอเราหยุดมันก็จะหยุดด้วยนะ ใช่มะสนุกใช่ไหมล่ะ
แบบนั้นมันสนุกตรงไหนอ่ะ
ไม่เห็นเข้าใจเลยครับ
เคียวโระจังไม่เล่น ฉันเล่นเองก็ได้จ้า
มือซ้ายขาขวา มือขวาขาซ้ายขาขวา ขาซ้ายกุลิจังสู้
โกลิจังสู้สู้
มือขวาขาซ้ายขาซ้ายขาซ้าย
นี่คุณลุง
นะ
ซื้อดอกไม้เต้นรำให้หน่อยสิครับ
อุ้ย อืมนั่นน่ะสินะ
ตอนนี้นะฮิตแบบสุดๆเลยด้วย
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการมุมของฮอตฮิตที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือตุ๊กตาที่ใครๆก็รู้จักกันดีนะคะ นี่ยังไงล่ะคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฮะ
ดูสิคะ ที่ฉันเดินไปไหน มันก็จะเดินตามไปด้วยตลอดเลยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเราหยุดเดินมันก็จะหยุดเดินไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือกาโมะที่เดินแค่สามก้าวเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นกาโมะที่เดินได้ถึงสามหมื่นเก้า
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงเขาดีๆนะคะ ก็จะสามารถแสดงอารมณ์ได้หลายแบบใช่ไหมคะ
ครับ เราเพิ่มความน่ารักให้กับกาโมะด้วยการให้มันแสดงอารมณ์ต่างๆได้อย่างอิสระนะครับ
อย่างนี้นี่เองค่ะ น่าสนใจจังเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่เด็กๆนะครับผู้ใหญ่อย่างเราก็ยังซื้อไปเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง
เป็นหุ่นยนต์ที่จะแสดงอารมณ์ไปตามเจ้าของของมัน ดิฉันว่าจะซื้อกลับไปสักตัวนะคะเนี่ย <laughs>
<laughs> เคียวโระจัง
ฮะ มีอะไรเหรอปาจิกุริคุง
ซื้อมาหรือเปล่า
อะไรเหรอ
ก็กามะกามะกามงไงเล่า
เปล่าอ่ะ
ทำไมไม่ซื้อ
ทำไมเหรอ
เฮ้ยรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย
ครับทุกท่านที่มารอซื้อตุ๊กตากาโมกาโมกามงมารับบัตรคิวทางนี้ได้เลยนะครับ
โอ้ยคิวยาวเหยียดขนาดนี้เลยเหรอ
อะปาจิกุริคุง
มาช้าชะมัดเลยครับ ช่วยไม่ได้อะต้องเป็นที่หนึ่งจากข้างหลังซะแล้ว
เข้าแล้วทำอะไรเหรอ
ทำไม่เข้าแถวก็ซื้อไม่ได้นะสิ
ซื้อไม่ได้ก็ไม่เห็นจะต้องซื้อเลยนี่
เอ้าพูดอะไรของนายอะเคียวโระจังพูดเองไม่ใช่เหรอว่ากาโมกาโมกามงน่ารักนะ
พาฉันมาที่นี่เพื่อทำเรื่องบ้าๆเนี่ยนะกลับบ้านไปกินโกโก้ร้อนๆดีกว่าตั้งเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ครับบัตรคิวไอ้คิว
นี่อะไรอ่ะ
อ่าบัตรคิวครับถ้าไม่มีจะซื้อกาโมกาโมกามงไม่ได้นะครับกับกับ
ฮะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่วันนี้คนมากจริงๆไม่รู้ว่าจะซื้อกันไปได้ครบทุกคนหรือเปล่านะครับกับกับ ครับเอาละใครที่มีหมายเลขสามห้าเจ็ดลงท้ายมาเลยครับมาทางนี้ครับเชิญเลยครับ
โอ้ยพลาดซะแล้ว
โอ้ย พวกเราก็เหมือนกัน
ซื้อไม่ได้สิครับเนี่ย
แค่นี้ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ไปดูที่ร้านอื่นกันเถอะ
ไปเลย
ว้าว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 เธอถูกเลขท้ายนี่นาสุดยอดโชคดีจริงๆ
นี่นี่ฮะ
เอ๋
ผมให้
เอ้ย โอ้ย จริงเหรอให้ฉันจริงเหรอเนี่ย โอ้โห สปอร์ตน่าดู ลูกผู้ชายตัวจริง
กาโมกาโมกามงดังระเบิดบูมในชั่วข้ามคืน บูมก็คือการโด่งดังภายในเวลาอันรวดเร็วแต่ทำไมจู่ๆทุกคนถึงเกิดคลั่งไคล้ขึ้นมาได้ขนาดนี้ล่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่มองไปทางไหนก็เจอแต่กาโมะเต็มไปหมด
ในการเลือกตั้งสมัยหน้ากรุณาเลือกโลกันด้วยนะครับแม้แต่กาโมกาโมกาโมยังเชียร์โลกันเลยนะครับ
ตายจริงมีผู้ช่วยด้วยเหรอคะเนี่ย
ลูกค้าเอามาให้เป็นของขวัญนะคะ
อะไรเล่าเฮ้ย
แล้วจะทำไมล่ะฮะ
เจ้าหมอนี่ก็หยิบเอากระบอกกระบอกกระบอกของผมไปอะครับมาโดเนี่ยเฮ้ย
เออคือ
ทำไมฉันก็แค่เอาไปคืนให้เท่านั้นแหละ
เอาละนะครับแหมใจเย็นหน่อยสิครับ
แหมแหมคุณลินคูก็ซื้อเหมือนกันเหรอครับ
ฉันเห็นว่ากาโม่ขายดีมากฉันเลยอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็เลยซื้อมานะคะแต่ฉันว่ากาโม่รสพริกอร่อยกว่าอีกนะคะ
แต่ผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่น่ากินได้นะครับ
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
สุดท้ายก็ซื้อไม่ได้เลยสักตัวเดียว
คุรินจังมีแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นมันของพี่ต่างหากล่ะฉันอยากได้ของตัวเองอะ
งั้นเหรอ
เคียวโระจังไม่อยากได้เหรอ
อืมแค่เห็นทุกคนพามามาเดินเล่นเท่านี้ก็สนุกมากพอแล้วล่ะ
เหรอ
รู้ไหมครับได้ยินมาว่าที่ร้านเซนบะนิอิจิบะมีกาโมะสีขาวขายด้วยล่ะ
ว้าวฉันอยากได้จังเลย
เจ้าตัวนั้นไม่ได้แค่เดินได้นะถ้าเดินครบห้าหมื่นกิโลเมื่อไหร่มันจะร้องอูดอูดเหมือนหมูแล้วก็บินได้ด้วยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออฉันน่ะนะได้ยินมาว่าถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็จะโตจนกลายเป็นคุณตากาโมะเลยล่ะ
ฮะ เอ้ย นี่นี่เอาเจ้านี่ไปเล่นกันมา
ไม่เอาแล้วของแบบนั้นอ่ะ
นี่นี่
คุณเมโทริ
ว่าไงจ๊ะฉันขายให้แพงกว่าห้าเท่าเอาไหมล่ะ
ห้าเท่า
ปกติแล้วฉันขายให้คนอื่นแพงกว่าตั้งสิบเท่าใช่นะแต่กับพวกเธอฉันลดให้เป็นพิเศษเลยล่ะจ๊ะ
แหมคือมันก็อยากได้อยู่หรอกแต่ว่าเราไม่มีเงินขนาดนั้นน่ะ
ทำไมล่ะงั้นก็ช่วยไม่ได้นะอืมเฮ้ย
ฮะ โอ้ สุดยอดมีเพียบเลย เป็นไงล่ะ
เดินตามแบบนี้เหมือนพวกเราถูกกาโมพาเดินเล่นเลยนะทักโต
ช่วยไม่ได้ในคอนโตก็หน้าที่ของเราคือการเฝ้าไม่ให้ใครแอบหยิบกาโมไปก็เลยต้องเดินเฝ้าแบบเนี้ยป่านนี้แล้วใครที่ไหนจะมาอยากได้อีกแล้วเนาะเฮ้ยโถ่ย
สนุกรัก
โอ้ ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับลูกพี่ ไม่เป็นไรนะกระโมกระโม
ปะโถ
เดี๋ยวพวกเราแย่กว่าพวกกระโมกระโมอีกเหรอคอนเตอร์
มันช่วยไม่ได้นี่ทักโต
ถ้ามีเยอะขนาดนั้นก็น่าจะแบ่งเราสักตัวเนาะ
นั่นสิเนาะ ร้องเพลงอะไรอยู่ได้รำคาญ
ถ้าอยากได้แล้วก็ฉันจะทำให้ก็ได้นะแถมบินภาพภาพได้ด้วยนะ
แบบนี้ฉันไม่อยากได้หรอกเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ
เพียงไม่นานในเมืองก็เต็มไปด้วยกามโมกามโมกามงดูเหมือนว่าชาวเมืองทุกคนจะยังคงเรียกหากามโมกามโมกามงกันอยู่นะคะ
ไง ไงของแบบนี้ขายดีอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้าจอร์จ ดีละ
เกียวโระจังเกียวโระจังเกียวโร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 จัง